To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ
มันเป็นจากอะไรอ่านไม่ออก
วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
มันจะเล่นอี มันจะเล่นอีจีเวททำไม ในแวนเอาดีแวน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไหลไปเนี่ย มันจบล่างนะ ใครป่าไว้ ลิงป่า
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อนช่างน่าขัน
ขอโทษด้วย
เรียบร้อยมูลาดกูไปแล้ว
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
กลางตัว ป่ากูโดน
ข้า มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
อุ้ยเอาดีมาไงเนี่ย เกียดจิม <laughs> เกียดจิม เดินเล่นไปก่อน ไม่มีอะไรตอนนี้ เฮ้ยเหี้ยกูกำลังพูดไม่มีอะไรกูโดนเลยกูโดนเปิด
Darn. Flower blooms rustling.
ทักทายไป
ข้าดื่ม
ต้องรอสี่กันวะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
ไม่เชื่อ เชื่อลิงมาด้วยและลิงแรงด้วยประเด็น
ถอย
ถอยยากถอยยากดีก่อนขอรีก่อนวะไม่เสี่ยง
โจมตี
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
แพ้หรือชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
ว่าออกเปิดตาดีกว่า น่าจะไม่ค่อยได้ล้างเลย
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
เอ้ยมันเอามังกรเอ้ยมาเอาดาร์ก ยังไม่สี่เลย ยิงโดนกูแค่นั้นแหละ
Slayer has been defeated.
จะลิงไปนู่นนะลิงไปกลาง เวทได้ป่ะเวทได้
An enemy has been defeated.
สวยจัด แล้วลิงโดนกูแค่นั้นน่ะ ตาย
You have defeated an enemy.
รู้มือ มูหลาดมาหน่อยเว้ย เมาเมา เอาเลยเอาเลย
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
เจนเจนเจน
ช่างน่าขันสจริง ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งผลักกู โอ้แม่ง ขัดจังหวะเลยเหี้ยกำลังจะ ไม่งั้นโดนกูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
เจนเจน มาเติมมาเติมลิงมาเติม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
อะไรกดตาแล้ว มาดิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หายแล้วน่าจะหายแล้วแหละ
ข้า
แต่พี่จัดไปสองคิวแค่นั้นน่ะรู้มือ
มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
อืม มันมีปัญหาอะไรกับกูนักหนาวะ
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
ตายเฮ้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 ยรับเลยเฮ้ย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
สวย
Ultimate.
สวยจัด
An enemy has been defeated.
ดีมาก
Your team has destroyed a tower.
แวนสบายหวานเจี๊ยบโมเยล เดี๋ยวไปล่าง เอ้ยเอาดีน้องเอ้ยเอาดี
ข้าไม่มีวันเชื่อใจ
Enemy has been
นักเวท
ของจริงจัดว่ะ
defeated.
solo queue มามา อย่าพาเชิด เคยโดนล้วงดาบน้ำมาเอายันในป้อมอ่ะ
An ally has been defeated.
ลิงมาว่ะลิงตายน่ะ
An enemy has been
สวย
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
defeated.
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
เรียนหลายเทือแล้ว เฮ้ยเหี้ยกูโดน
Your team has destroyed a tower.
สวย
Enemy has been defeated.
ซ้อนที่ต้องไปซ้อนเพื่อนเพื่อนกูแห้ง
ถอย
เราผู้ซึ่งต้องกำจัด
An ally has been
เรียบร้อ ย
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน
defeated.
ในกลาง
ช่างน่าขันสักที
ขอโทษด้วย
เจอโรมมิ่งโหดจัด
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
มันย้ายตำแหน่งมาอยู่โรมนะสล็อตสล็อตโรมมิ่งก็ก็อยู่นะตอนเนี้ย
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
เดี๋ยวกูตายน้องน้อง
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยสวยจัดน้องโอ้โหสวยจัดเฮ้ยเหี้ยเกือบสวยแล้วสวยน้องสวยเออกูโดนช็อตดาว สวยแล้วซ้อนสวยแล้วน้องของจริง บันไลแล้ว แต่แวนแวนเล่นสบายอยู่พี่ช่วยล้วง มันไม่ค่อยได้ล้วงแวนหรอกแวนยืนสบายอยู่ มันมันโกง skill สองไง Riktor โกงจริง
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
ถ้าออกพวกล็อกคิวออกดาบฟ้าดอกออกอะไรเงี้ยโหบอกเลยยืนเป็นปี มันแก้ได้หมดอะแต่ตัว burst ตัวอะไรได้หมดทุกตัวตัว ดี พี เอส ได้หมด
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
เฮ้ยเหี้ย skill สองไม่ทัน พลาดจัดเลยหิวจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โยนแล้วกูโยนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยน้อง เอาดี
ถอยก่อน
เอาสุดปีโป้เอาสุด
ถอย
ปีโป้เอาสุดแค่นั้นแหละโอ้โห
Ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เอาสุดจัด ปีโป้กูไปสุด มันก็ไปสุดโพด
อ่า
ไปไปไป
ไม่มีอะไรเยี่ยมไปกว่าการได้ล่าอีกครั้ง
รีรีเซ็ต แวนบอกกูเหงาไอ้เหี้ยกูไม่ตายเลยตอนนี้ ไม่ได้ทำอะไรด้วย ตอนนี้เราเริ่มโยนแล้ว
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
มา สี่สองแล้วกู เดี๋ยวมาโดนกูแล้ว
รวมตัว
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
ตอดไปก่อนตอดไปก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาป้อมน้อยอีแวน จัดคลิปโอ้คลิปหมดกูลืมดู เสียเวลา
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
มังกรไหวปะ ไอ้เฮียมันอยู่ดักกูอีกแล้ว กูกูตายกูตายกูตายโอ้โห
You have been defeated.
ทุกอย่างใส่ skill ที่พี่หมด ได้ได้หมดได้หมดสวย
An enemy has been defeated.
ได้ได้ต่อเลย กูลิง
An enemy has been defeated.
เออ มันได้เราต่อ
An ally has been defeated.
แวนกูซอยจู้อ่ะเอาดีแวนกูมา
Your team has destroyed a tower.
แล้วจังหวะนี้
ถอย
ในเกมเราดูสีใช่ไหมไม่หรอกเริ่มโยนแล้ว ไอ้เหี้ยอีลิน อีลินเวท
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ได้ล่างก่อนนะล่างแตกวะ ไม่แตก
แพ้หรือชนะข้าจับตาดูเจ้าอยู่
ขึ้นอยู่หน้า ไอ้เหี้ยเห็นปะเนี่ย
เจ๋งแจ๋วถอย
อุ้ยเกือบตาย แวนกูหลุดเดี่ยวโรนลโดฮะ
ถอย
An ally has been
ข้าไม่มี
ยิบหายแล้วแวน
defeated.
เรียก Dark Slayer ออก
วันเชื่อใจพวกนักเวท
เหี้ยบน
มาแล้ว
เด็ดขาด
Onslaught.
คีบตาย
Nice assist.
เหี้ยกลางว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีถอย
เฮ้ยลิงไปแล้ว
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ข้า มีมาจบเรื่องนี้กันเถอะ
เคียลิงจุกว่ะ ลิงปังตายน้องลิงปังตาย นี่กูโรมจริงป่ะเนี่ย แค้นแค้นเจ้ากูใหญ่พวกนี้ กูโดนลุมหลายทีแล้ว
Shut down.
ขอโทษด้วย
สวย
ใจเย็นๆเราชนะ
Team has destroyed a tower.
ได้นะ
An enemy has been defeated.
ยาวยาว ยาวยาวถอยยาว
ขอโทษด้วยถอย
Your team has destroyed a tower.
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
Enemy double kill.
ข้าดื่ม
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
พี่ลืมเปิดตาตอนตีลิง เออไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน ไม่ได้ กล่าวตายอ่ะ
An enemy has been defeated.
ยกนิ้วให้เลย
อย่าล่างโดนอ่ะ
ดีมาก
ล่างโดนอ่ะว่า
แพ้หรือชนะ
ไม่ทัน
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่ทหาร
Your tower has been destroyed.
ลิงเล่นลิ้นไอ้เหี้ย ตาหน้าขอร่วมด้วยคนได้ไหมได้ได้
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
ยิงอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยัดหน้าไปก่อนเลยซีซีเหรอ กูหาลิงก่อนเบื้องต้นเลยมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนลิง นี่ไง รู้มือ กูเช็คให้แล้วนะถือว่ากูเช็คให้แล้วเพื่อน ถ้าแวนมึงตายอีกกูไม่รู้จะว่าไงกูเดินเช็คให้ทุกพุ่มเลย
ถอย
มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้
ใจเย็นใจเย็น เฮียเพื่อนกูโดนมึงลาดกู กูเช็คให้หมดอะทุกพุ่มอะมึงอยู่ไหน นี่คือเกมจับ เกมหาตัว อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาลิงตาย <laughs> เฮียกูรั่วเลย
ได้ไม่ต้องจมอยู่กับ เรื่องนี้กันเถอะ
รวมตัว
เนี่ย skill สองจบแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ชิว
You have defeated an enemy.
ชิวจัด มันเจี๊ยบโมเยล ยังไงเพื่อน กูมาเพื่อนกูมา สวย จัด
Your team has destroyed a tower.
สวย มีป้อมอย่างเงี้ย
Can't wait.
มีป้อมมีป้อมได้หมด
Your team has destroyed a tower.
skill หนึ่งมี
ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
จะ damage ขาดวะเอากูได้ป้อม
You have been defeated.
จบปะน่ะไม่จบด้วย เหลือดอกเดียว
An ally has been defeated.
อีทำไมเพื่อนยังไม่จบเลยอีอะไร
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep ฉันขอ
Your team has destroyed a
buff นะขอบคุณ
ลมหรือเปล่าครับไปโหดมาก
tower.
ไอ้เหี้ยนิดเดียวมันไปขำทำไมมันยังไม่จบเลยน่ะอูลาดอู้มึงรีบเกินเพื่อน อูลาดอีอี <laughs> ไอ้เหี้ยแต่แพ้กูหัวรั่วเลย ไอ้เหี้ยมีกลิ่นเนี่ย
ถอย
เรียบร้อย
Ally has been defeated.
<laughs> เหี้ย แพ้มาเนี่ย เหี้ย ชีวิต
ถอย
ถอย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  ไงมันเราไม่มีตัดเลือดวะเหี้ยสงสัยออกตัดเลือดให้ปะ เดี๋ยวพี่ออกตัดเลือดให้น่าจะ
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าจะเอาอยู่ เอล
โจมตี
โซนกลางนะ
บูคอง
เช็ควอลลิงก่อนวะ
An enemy has been defeated.
สวยมู ลาดกูสวยจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ระวัง เหี้ยกวนตีนจัด
เชื่อใจ
กวนตีนจัด
นักเวทเด็ดขาด
มูลาดกูกวนตีนจัด วัดดีวัดดีมูลาด มูลาดวัดเชิงเอาดีเอาดี
An enemy has been defeated.
แล้วมูลาดกูเอาให้แค่นั้นน่ะ มูลาดกูตายไปน่ะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
นี่ไงมูลาดกูเอาให้เนี่ยให้ไปนอนบ่อ
Has been defeated.
เดี๋ยวต้องรีบเอาเนี่ย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ถามว่าเอาไหมเพื่อนลุงจะรวมเอารวม เชื่อมันจะเกิดแล้วหน่อย ไปปะ โอ้กูโดนกูโดนแข็ง ถอยถอยถอย
ถอย
ไม่น่าไหว
ถอย
ไม่น่าไหวเพื่อน เดี๋ยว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 รอคลิปก่อนดิ เย็น ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งดุดเดียว ลิงมาลิง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เกิดลิงเกิดลิงเกิดลิงแรงจัดเลยนะ ยืนเป็นกองนี่เรียบร้อยลุกหน้าสั่นนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แพ้หรือชนะ
ไปดักดีกว่าไปดักไป
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดักไปดักไป
หาใช่ทหาร
เฮียลิงโดน
An ally has been defeated.
เรียบร้ อย
ถอย
เอาลิงดิเอาลิงดิใหญ่เพื่อน เอาลิงเอาลิงเอาลิง เฮียกูตายอ่ะ โอ้ เจอยัง ให้มันไปตายในป้อมอ่ะเออสวย
An enemy has been defeated.
สวยสวยมูลาดสวย <laughs> มูลาดไหลป้อม
ข้าไม่มีวันเชื่อใจ
An enemy has
<laughs> เฮียโคตรหาอีอีของจริงอันเนี้ย เฮียมูลาดไหลป้อม เอาดี เชี่ยมูลาดมันอีล่วงหน้ามันรู้มันรู้ มันรู้ล่วงหน้าไปผู้มาก่อนการ ไปไล่ลิง ไล่ไปก่อนไงเออมูลาดมันเอาอยู่บนอะ เล่นเกมวิ่งไล่จับไป แต่ว่ามูลาดมันตัดสินใจดี รับสอง คนเราพอเปล่า
อาณาจักร
คนมันไม่พอดูกดห้าไม่ได้